ครับผมก็สวัสดีครับผมชาตุเรียนนะครับก็วันนี้ นะฮะรีบเปิดกาชาหน่อยครับเพราะว่าใกล้ไปโรงเรียนแล้วฮะวันนี้ผมมาอัดกาชาก่อนไปโรงเรียนนะครับก็ มินิสตาครับ โอเค ไป อะไรวะ โอ้โหนึกว่าตัวอะไร ไปครับ รีบไปครับรีบไปต้องรีบอัดครับ
모건, 세디어스 모건일세. 자질구레한 일을 처리해주는 해결사지. 함께 잘해보세.
มาออกมาเถอะออกมาเร็วๆครับออกมาเร็วครับจังหวะนี้เป็นไงครับโอ้โห เกิน โดนไปหนึ่งดอกก็บอกเลยว่าเจ็บนะฮะ โดนไปอีกดอก สีทอง เชียสึ โอ้โห โอ้โดนเจ็บมากครับทุกคนเจ็บเลยอะ ใครที่เปิดตู้ มิสตาร์ขอโชคดีนะครับ อย่าโดนแบบว่าการตีกันเลยนะฮะ เจ็บๆจุกๆไปดี โอ้โห แย่แล้วฮะทุกคน แย่แล้วฮะ โอ้ไม่นะ โอ้ โอ้โหไม่มีหลุดเลทเลยฮะ หลุดเลทมาหน่อย หรือจะเป็นมิสตาร์มาเลยก็ได้ครับ อัตราตั้ง1 เปอร์นะเว้ยเยอะจะตายทำไมไม่ออกวะ โอ้โห รีบเปิดกระชับไปโรงเรียนรีบเปิดกระชับไปโรงเรียน เดี๋ยว รีเลทนะฮะก็เสียงพูดจะเบานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามให้มันดังเอง ไป โอ้ย เฮียไม่หลุดเลทเลย เกิน ทองหลุดมาตัวเดียว โอ้โห โอ้โหน่าสนจักรโอ้โหหลุดมาตัวเดียวด้วย เกินไปหรือเปล่าไอ้สอง โอ้โหเกินไป เกินไปหรือเปล่า100 โลแล้วนะเฮ้ย โอ้เกินไปครับทุกคนเกินมือมากๆเลยฮะ นี่จะเป็นโลสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าผมจะเก็บรอการันตีอื่นด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ออกก่อนก็ไม่เป็นไรฮะ มา ออกไหม โอ้โหอันนี้ขาว โอ้โหปวด เปิดถูกตู้ปะเนี่ย มาทีท้ายละไป โอ้โห โอเคเลิกคุยฮะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะฮะผมชาโดดีครับ เกลือ2ตู้เลยเวน <laughs> แอม ก็นะ ไม่อยากจะพูดหรอกครับ ก็ ไม่อยากพูดเลย มิสตาก็ไม่ได้ ก็ต้องมาเอมี่แล้วกันนะ ชิยุนก็อยากได้นะแต่น่าจะเก็บทันแหละมั้ง หลับตาเปิดยังไงก็ทองครับ สัตว์10โลสุดท้ายการันตีเลย ได้เซเฟลซ้ำมาตัวหนึ่ง โอเค จบคลิปแค่นี้แหละ <laughs>